สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำผลส้มนะคะ ตัวเปล่าๆนะคะ ผลกลมๆนี้นะคะ นี่นะคะ ว่าเขาทำยังไง ไม่ยากค่ะ เด็กๆก็ทำได้นะคะ ทำเสร็จแล้วค่อยเอาตังค์ ค่อยเอาเงินเหรียญใส่ทีหลังนะคะ อ่า เราได้ประมาณยาวนะคะ ใช้ริบบิ้นยาวอยู่นะคะ ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเซนนะคะ พับครึ่งนะคะ ตอนแรกเราก็ทำเป็นพับฐานก่อนนะคะ พับฐานก่อน ทำเหมือนตอนที่เหมือนใส่เหรียญบาทนะคะ ตอนแรก แต่ว่าตัวนี้เราไม่ได้เอาเหรียญบาทใส่นะคะ อ่ะ พับเสร็จแล้วนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ อ่า พับที่สีขาวนะคะ อ่า มาตรงนี้ค่ะ แล้วก็สีส้มนะคะ พับลงมา ตรงนี้ แล้วก็เส้นที่สามนะคะ พับมาตรงนี้ แล้วใช้สีส้มตัวนี้นะคะ สอดลงไปนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นฐานเป็นทั้งหมดแปดเส้นนะคะ แปดเส้น ทีนี้เดี๋ยวก่อนนะคะ แป๊บนึง อ่า อ่า วางนะคะ วาง จับเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สามนะคะ เส้นที่สี่นะคะ จับขึ้นมาสี่เส้นนะคะ วางทับกันอย่างนี้นะ ทีนี้เส้นนี้นะคะ อ่า เป็นเส้นแรกใช่ไหมคะ วางลงไป วางลงไปช่องนี้นะคะ จับเส้นที่ห้าขึ้นมาค่ะ แล้วเราปล่อยเส้นที่สองนะคะ จับเส้นที่หกขึ้นมานะคะ อ่า นะคะ ทีนี้เราใช้เส้นที่สามวางลงไปนะคะ เส้นที่เจ็ด ขึ้นมานะคะ วางเส้นที่สี่ แล้วก็เส้นที่แปดขึ้นมานะคะ ทีนี้ตอนนี้มันจะมีทั้งหมดสี่เส้นนะคะที่อยู่ ที่อยู่ข้างบนใช่ไหมเราปล่อยเส้นนี้ เส้นที่ห้านะคะ แล้วเราเอาเส้นที่หก สอดลงไปตรงช่องนี้ เป็นนี่นะคะ ทีนี้ เส้นที่เจ็ดสอดเหมือนเดิมนะคะ สอดรูนี้นะ อืมทีนี้เส้นที่แปดก็สอดรูเดิมนะคะแต่เราไปอยู่ที่เส้นช่องนี้ อืม ทีนี้ เราก็ค่อยๆขยับนะคะ ตอนนี้อาจจะดูงงๆนะคะแต่ก็ค่อยๆค่อยๆทำตามนะคะ ค่อยๆทำตามอ่ะดึงนะคะมันก็จะค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างนะคะ ตอนแรกอาจจะดูไม่เป็นนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เป็นแล้วนะคะ ทีนี้พอเป็นแล้วทีนี้อ่าเราก็กลับมาดึงทางนี้นะคะ ใส่อุ้งมือนะคะ เส้นแรกนะคะอ่าสมมติว่า เส้นเส้นขาวนะคะเส้นขาวคือเส้นที่หนึ่งนะคะเราก็นับไปเลย เส้นขาวนะคือเส้นที่หนึ่งแล้วก็นับหนึ่งสองสามแล้วก็พาดไป นี่ พาดไปตรงเส้นที่สามนะคะทีนี้เส้นที่เส้นนี้เราก็นับอีกนะคะ หนึ่งสองสามเนี่ยก็พาดไปข้างๆไปนี่ เอาไปข้างๆนะคะไล่ไป เห็นไหม ค่อยๆไล่ไปนะคะ นี่จะสับสนนะ ตัวนี้ก็มาช่องนี้ ทีนี้ นี่มาช่องนี้ ตัวนี้ก็มาช่องนี้นะคะทีนี้ มันเหลือสามเส้นละ มันเหลือสามเส้นแล้วนะ เส้นนี้นะคะ จะพาดมา ตรงนี้นะเส้นใช่ไหมทีนี้ก็จะมาสอดมาตรงนี้นะคะ ดูทันไหม นี่เส้นนี้ก็จะสอดมา ข้างๆกันนะคะ ส่วนเส้นนี้ก็เหมือนเดิมค่ะก็สอดมาตรงนี้แหละ นี่สอดมาตรงนี้ ก็จะอยู่มาข้างๆนะคะ นี่ถ้าทำถูกต้องนะคะมันก็จะเป็นแบบว่านี่โผล่กันมาทุกเส้นนะคะนี่ ไม่ผิดพลาดนะคะก็จะโผล่มาทุกเส้นนะ นี่นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ พอทีนี้เราทำมาทุกเส้นแล้ว เราก็จัดค่ะจัดดึงนะคะดึง ถ้าใครยังทำไม่เป็นนะคะ ก็ให้ให้ให้อ่า ให้ริบบิ้นมันยาวไว้นะคะ อ่าทีนี้พอมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็สอดอีกค่อยตัดนะคะ สอดมา นี่ค่ะ แล้วเราค่อยตัดนะคะ นี่ คือถ้าสอดถูกมันก็จะไปตาม ไปตามช่องเขาค่ะ นี่ค่ะ โอ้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  มือเลยกล้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าลูกบอลลูกส้มนะคะ แล้วเราก็เอาไปเป็น ไปไปประดับ ใส่เครื่องประดับนะคะ ก็จะ สวยงามนะคะ แล้วแต่นะคะว่าใครจะเอาไปทำอะไร นี่นะคะ ก็จะอย่างนี้ ถ้ายังไม่พอจะก็สอดไปอีกค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะออกมาโผล่เนี่ย เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม เส้นนี้ก็สอดอีก ก็จะโผล่ด้านข้างๆ นี่ค่ะ นี่ตัวนี้ก็จะโผล่อย่างนี้ นี่ค่ะ ไม่ทำไม่ยากค่ะ ทำง่ายๆนะคะ นี่ นี่นะคะ คือถ้าอยากให้มันผลมันแน่นๆใช่ไหม เราก็สอดลงไปนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะวัดมาให้แน่นอนนะคะ พอดีไม้บรรทัดมันหาย นี่ค่ะ นี่ แล้วเราค่อยตัดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวจะตัดนะคะ ตัดก็ นี่ค่ะ ตัดตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วเวลาเราใส่เหรียญนะคะ ใส่เหรียญก็ไม่ยาก แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วเหรียญมันก็จะเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหรียญ โอเค ขอบคุณค่ะ